ปิดท้ายครับ
ฮะ
One more thing นั่นก็คือการมาใหม่ของ Apple Vision Pro ฮาร์ดแวร์สุดล้ำในเรื่องการทำให้แว่น VR AR มันกำเนิดเกิดขึ้นสักที Apple Vision Pro มาพร้อมชิป Apple M2 กับ Apple R1 M2 ประมวลผลหลัก แล้วก็ R1 เนี่ยประมวลผลเรื่องภาพโดยเฉพาะ กล้องนะ กล้องใส่มากถึง 12 ตัว เซ็นเซอร์ 5 ตัว ไมค์ 6 ตัว ขุมพลังของ R1 นี้ก็ทำให้การประมวลผลภาพที่จะส่งไปจอใช้เวลาเพียง 12 millisecond แทบจะไม่ lag ไม่หน่วงเลย เร็วกว่าการกระพริบตาของคนเรา 8 เท่า และมีการรองรับ Eye Tracking นะครับ ด้วยการใช้เซ็นเซอร์แล้วก็วงแหวน LED ภายใน ฉะนั้นตาเราเหลือกขยับไปเนี่ย มันสามารถจะควบคุมการทำงานในโลกเสมือนนี้ได้ด้วย ดีไซน์และก็การออกแบบ modular สามารถจะถอดเปลี่ยนส่วนตัวเครื่องตัว Facewear นะที่สวมใส่หน้าเราเนี่ยแล้วก็ Headband ได้ ดีไซน์ภายนอกออกมาให้เหมาะกับการใช้งานแบบทั้งวัน แบตเตอรี่ใช้ได้แค่ 2 ชั่วโมง แต่อ้างอิงการสวมใส่ว่าใส่ได้ทั้งวัน ตัวจอแสดงผลใช้เทคโนโลยี Micro OLED นะครับ ความละเอียด 23 ล้านพิกเซลต่อข้าง ฉะนั้นความละเอียดนี้มากกว่า
อืม
4K นะครับ ใช้ระบบปฏิบัติการใหม่นะครับ จะชื่อว่า Vision OS เป็น UX UI สุดล้ำมอบประสบการณ์การใช้งาน Mixed Reality นะ ผสมผสานโลกจริงโลกเสมือน ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆของ Apple ได้ มันจะมีเบราว์เซอร์แบ่งหน้าจอและทำงานร่วมกับแอปต่างๆ ที่รองรับพร้อมกันได้หลายหน้าต่าง รองรับการทำงาน Magic Keyboard Magic Trackpad คุณเอามา sync ได้
อืม
ฟีเจอร์ Environment นะครับ เปลี่ยนพื้นที่ในห้องให้กลายเป็น Landscape คุณจะได้เหมือนนั่งทำงานอยู่ในทุ่งหญ้าอะไรประมาณนี้ FaceTime แบบ Spatial ก็คือคุณหันซ้ายหันขวาเสียงมันยังอยู่ในตำแหน่งเดิม เพื่อคุณรู้สึกได้ว่าคนที่พูดอยู่อยู่ในทิศไหน ฟีเจอร์การสร้าง User Persona อันนี้คืออวตารส่วนตัวของคุณเนี่ย ใช้กล้องและเซ็นเซอร์ตัวเครื่องมาสแกนใบหน้าเราเก็บไว้ก่อน แล้วไปทำเป็น texture รูปแบบโมเดล 3D เพื่อเอามาคำนวณ motion facial คือการขยับของใบหน้า ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์จากเซ็นเซอร์ IR Camera นี้ เวลาคุณทำ FaceTime ไม่ใช่หน้าตัวคุณเอง แต่เป็นหน้าตัวคุณที่ถูกถ่ายไว้ก่อน และขยับปาก ขยับหน้าตากระพริบตา แสดงอารมณ์ตามเสียงที่คุณพูดเข้าไป บ้าบอ อันนี้บอกว่าบ้าบอเลย
สิ่งหนึ่งที่ Apple เน้นย้ำในการ present ครั้งนี้นะ ก็คือใช้งานเป็น Home Appliance เป็นของติดบ้าน มันคือ Consumer Product นะ ซึ่งไอ้เจ้าแว่นตัวนี้ครับผม เหมือนกระจกใสๆที่เราสามารถมองทะลุไปได้ แต่จริงๆแล้ว
ใช่ ภาพจริง
มันถูกคั่นด้วยจอ แต่เราเห็นเพราะว่ากล้องมันถ่ายแล้วมันแมปเข้ามาให้เราเห็น นี่คือการที่ทำให้โลกเสมือนจริงกับภาพที่เป็นภาพจริงอ่ะมันแมปกันได้เพราะว่าเขาจะต้องเอา Data ของทั้งสองโลกมาซ้อนกันก่อน แล้วก็มีกล้องด้านล่างเอาไว้ทำ hand gesture มันมีความเป็น seamless ทั้งโลกจริงและโลกเสมือนใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ย interface ตัวหนึ่งที่มันอยู่ใน Apple Watch ก็คือ Digital Crown เนี่ยมันมาอยู่ในแว่นนี้ด้วย เวลาที่คุณต้องการที่จะอยู่ในกลับมาในโลกจริง
ใช่
คุณก็บิดเหมือนกับเลื่อน Digital Crown ปรื๊ดเนี่ยมันก็ค่อยๆเปลี่ยน transition screen กลับมาเป็นโลกจริง ถ้าคุณต้องการที่คุณจะดิ่งลงไป คุณก็ digital cloud ฟรืดไปทีหนึ่งคุณก็จะกลับเข้าไปอยู่ในโลกเสมือน
นี่เปิดขายราคาครับแพนฮะ
3,499 เหรียญหรือว่าประมาณ 120,000 บาทไทยนั่นเองครับ
น่าสนใจนะครับ ยังไงก็ถือเป็นวิทยาการที่โลกรอมานาน เรามี trailer teaser เกี่ยวกับเรื่อง Virtual กันมานักต่อนักแล้ว แต่ว่ายังไม่มีใครทำถึง และถ้าเรื่องนี้จะถึงก็คงจะต้องถึงด้วยมือ Apple นั่นแหละ